ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่มาจะพาแวะชมธรรมชาติรอบบ้านอีกตามเคย ฟังเสียงนกเสียงไก่นะคะ นี่ พามาดูรอบบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูดอกสะแลนะคะ ดอกสะแลค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกดอกสะแลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าภาคอื่น อันนี้แก่แล้วนะ แก่แล้วมันจะฟูเนาะ แต่ถ้ายังไม่แก่กินได้ มันจะเป็นอย่างนี้ ตาลายนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้แกงได้ แต่ที่ฟูๆนั้นน่ะ กินไม่ได้แล้ว ปะ เดี๋ยวเดินต่อเนาะ ฟังเสียงนกเสียงไก่ นี่เพื่อนๆดูสิคะ อันนี้ดอกอะไร นี่อินทนิล อื้อหือ สวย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 มากเลยเนาะ นี่ โอ้ นะ ฟังเสียง เสียงนกนะ แถวบ้านสาวดอยเนาะ ธรรมชาติบรรยากาศ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปทอผ้าต่อเนาะตอนนี้ นี่มาดูไก่ ไก่ชนของน้องเยอะมาก นี่ ตัวเล็กก็มีตัวน้อยก็มี มาขยันเอามาเลี้ยง แล้วมาแพร่ไว้ไว้นะไก่ชน นี่เนาะ นี่ แล้วก็มาชมมุมนี้กันนะคะ นี่ภูเขาแดดกำลังส่องมาอ่อนๆ สวยไหม สวยเนาะ นี่สาวดอยใช้มือไม่ได้ใช้ไม้จับ มันก็เลยอาจจะแบบ มือสั่นๆนิดๆ ไม่เป็นไร ขออภัยเด้อค่ะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะให้ชมประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเนาะ อ่ะแล้วก็ตัดมาวนตรงนี้ฟังเสียงนกเสียงกาเหมือนเดิมเนาะ นี่ แล้วมุมนี้นี่สาวดอยขอถ่ายนี้ดอกพุดสวยสวยนะตอนเนี้ยอยู่หน้าห้องเนี่ยหน้าห้องทอผ้าสาวดอยเองนั่นแหละเนาะ ทั้งสวยแล้วก็หอมหอมส่งกลิ่นหอมมาก อ่ะดูท้องฟ้า ตรงบ้านสาวดอยนะคะ พอดีเสาไฟฟ้ามาอยู่หน้าบ้าน นี่ โอ้ สวยนะสวยนะสวยเนาะท้องฟ้าบ้านฉัน สวรรค์ทางบ้านของฉันเป็นอย่างนี้วันนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาคุยกันเล่นๆเนาะเดี๋ยวสาวดอยก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู ธรรมชาติบ้านฉัน เนี่ยเห็นไหมดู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  มันอาจจะมืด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 แป๊บหนึ่งเนาะสาวดอยก็ นี่ฟังเสียงไก่นะเพราะด้วยนะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ให้สาวดอยเสมอ ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สินเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ